เปิดบ้านหรูเป็ดเชิญยิ้มตลกชื่อดังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับตลกชื่อดังเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเป็ดเชิญยิ้มปัจจุบันอายุ 67 ปีซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดบ้านของตลกชื่อดังที่ได้เล่าว่าอยู่บ้านมา 13 ปีจากที่ดินเปล่าส่วนที่ข้างๆเป็นของศักดิ์สิทธิ์แท่งทองขอด่ามันออกอากาศหน่อยเกลียดมันมากเลยในหัวมาดูที่แปลงนี้กับผมบอกของผมตรงโน้น200 วาในหัวข้างหลังประตูไม่ต้องปิดผมสร้างบ้านเสร็จผมมากินข้าวในบ้านหลังนี้ตกลงตามนี้เขียนแปลนเลยเขียนแปลนเสร็จมันบอกมันไม่เอาแล้วตอนนี้เป็นของคนอื่นบานปลายแรกคือที่ดินสร้างบ้านเกือบไร่เป็ดบอก10 กว่าปีแล้วตอนนั้นซื้อมาเกือบ 30,000 รวมค่าที่10 ล้านตอนนั้นก่อสร้างบ้านอีกรวมทั้งตกแต่งทั้งหมดเกือบ50 ล้านตอนนั้นที่จอดรถกว้างเป็นคนเพื่อนเยอะหมดไปหลายแสนน่าจะ 5-6 แสนแก้ไป 2-3 เที่ยวแล้วห้องรับแขกทำไว้สวยมากก็ไม่ได้นั่งโชว์ไว้เฉยๆเฉพาะตรงนี้ทำไป3 ล้านทำด้วยหินอ่อนบ้านปลายที่2ห้องพักผ่อนโซฟาเดิมเป็นแสนแล้วพังต้องเปลี่ยนใหม่ก่อนจะบอกว่าห้องนี้ร่วมล้านทำหลายรอบรื้อฝ้าด้วยทำใหม่หมดบ้านปลายที่3คือสระว่ายน้ำสระนี้สร้างไป800,000ค่าทำความสะอาดอีกเดือนละหลายตังค์นอกจากนี้ยังมีห้องซาวน่าที่ไม่ได้ใช้เลยกลายเป็นห้องเก็บของห้องนั่งเล่นเยอะมากจนคิดว่าอยู่เป็น10 คนแต่ทางบ้านอยู่กัน3 คนตนเองภรรยาและลูกสาวบ้านปลายที่4อ่างจากุชี่เพิ่งได้ใช้ไม่นานนี้เองใช้นั่งยกเวทตอนออกกำลังแขนซื้อมา 300,000 ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ